ปึ๊บ ไอ้โอ้ยอย่าฟาดเอาได้เนาะว่ามันเป็นอย่างไรถุงมือนี่ฮะ เอาเอาเอา ไม่ใช่จาน เอาเต้นเต้นเร็ว เต้นปึ๊บรีบบีบหำอ่ะอึ๊บจึ๊บ อึ๊บก็แตกแตกกับแมวกูซะเนาะพังเบิดซะเนาะ อึ๊บ อึ๊บ
เต้นเต้น
อึ๊บพูดอ่ะโอ
เออนะเดี๋ย้ว
ย action อีกต่างหาก
มองกล้องมองกล้อง
ขี้เดียดขี้เดียดมองกล้องด้วย
มองกล้องมองกล้องนู้น
โอ้ยแก แกะดิ ไอ้จลัง ไอ้จลัง บ้านนอกบอกว่าเป็น เต้นเต้นเร็ว ไม่ยายร้องไม่เป็นหนูไปเต้นเลยเต้นเลยเออไปเต้นสองกระจกตดตียางมาพร้อมเหม็น เออหนูเต้นด้วย เต้นหนูเต้นมันจะจบก่อนอ่าผีเสื้อมันร้องไม่เป็น
เอาเต้นมือจี้ทำไม
ไปเต้นเต้นไปเต้นไปเต้น
พี่ปูเต้นเลยพี่การร้องไม่เป็น
นั่นดับซ้ำอืม
เอามันคือไปจังสันมาตก
แบตสิเบิร์ดแล้ว
เต้แบตสิเบิร์ดเลยไปจังสันเอา พูดอ่ะโอ้ยท่าเพิ่น action
เอาก็เป็นกัน
เอาเพื่อน action มาดิ
ไก่เขียน
ไม่รู้
ไก่เขียนนะแม่
ดับแล้ว
โอ้ยพังพังหัก memory หักแท้
อันนี้ไอ้เอามันก็เป็นอย่างนี้